การตอบคำถามจากชาวอาร์คทูเรียน เรื่องของอาการเหนื่อยล้าทางร่างกายมนุษย์ คำถาม ชาวอาร์คทูเรียนที่รัก ฉันดีใจมากที่ฉันได้ถูกเลือกให้มาเป็นตัวแทนของเราทุกคนเพื่อถามคำถาม โดยเริ่มที่ว่าเราอยากจะรู้ว่าทำไมเราถึงรู้สึกเหนื่อยมากเหลือเกิน เรารู้ว่าอาการเหนื่อยล้าแบบนี้มันจะต้องเป็นอาการอีกอย่างหนึ่งของการเปลี่ยนรูปแบบแน่ๆเลย แต่ว่าถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อเรามากเลยทีเดียว คำตอบ เรายินดีด้วยเช่นกันที่ได้สนทนาโดยตรงหนึ่งในสมาชิกครอบครัวของผู้ที่กำลังเลื่อนระดับขึ้นของเรา เราเข้าใจดีถึงความยากลำบากในการจำกัดตัวตนที่มีขนาดใหญ่โตมโหฬารของคุณ เอาไว้แต่ในร่างกายเนื้อที่มีขนาดกระจ้อยร่อยนี้ ความรู้สึกเหนื่อยล้าของคุณส่วนใหญ่แล้วมาจากการที่จิตสำนึกความตระหนักรู้ของคุณกำลังปฏิบัติการด้วยอัตราเร็วที่สูงขึ้นอย่างมาก มากเกินกว่าอัตราเร็วของร่างกายเนื้อของคุณ บ่อยครั้งที่ร่างกายเนื้อของคุณกำลังอยู่ในสภาวะที่ดูเหมือนว่ากำลังสงบนิ่งอย่างสมบูรณ์แบบอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน จิตสำนึกความตระหนักรู้ของคุณกลับกำลังดำเนินการต่างๆกับโลกแห่งความเป็นจริงทั้งหลาย ซึ่งไม่อาจรับรู้ได้โดยอาศัยประสาทสัมผัสทั้ง5ของร่างกายเนื้อที่อยู่ในมิติที่3ของคุณอยู่ ซึ่งในสภาวะนี้มันจะเหมือนกับการที่คุณใส่เกียร์ว่างแล้วเหยียบคันเร่งรถยนต์ของคุณนั่นแหละ ซึ่งในขณะนั้นรถยนต์พร้อมที่จะวิ่งแล้ว แต่ว่าคุณยังไม่ได้เข้าเกียร์ให้กับมันเลย ร่างกายเนื้อของคุณก็เหมือนกับรถยนต์คันหนึ่ง ซึ่งรถยนต์คันนี้มีร่างกายและระบบปฏิบัติการอยู่ในมิติที่3 และกำลังอยู่ในระหว่างกระบวนการติดตั้งระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ตัวใหม่เพิ่มเติมเข้าไปอยู่ แต่ว่ายานพาหนะในมิติที่3คันนี้ของคุณ ยังไม่สามารถที่จะอ่านข้อมูลในระบบปฏิบัติการใหม่นี้ได้ ซึ่งสาเหตุหลักก็เป็นเพราะว่า ระบบคอมพิวเตอร์ชุดนี้มีไว้ใช้งานกับรถยนต์รุ่นที่ใหม่กว่านั่นเอง แต่ว่าเพราะความที่คุณไม่อาจที่จะขายรถคันเก่าคันนี้เพื่อไปซื้อรถคันใหม่มาใช้แทนได้ คุณก็เลยจำเป็นจะต้องหาวิถีทางเพื่อปรับปรุงรถคันเก่าคันนี้ เพื่อให้มันสามารถตอบสนองต่อคำสั่งของระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ระบบใหม่ของคุณได้ ซึ่งการเปลี่ยนระบบปฏิบัติการใหม่นี้แหละ คือสาเหตุแห่งความเหนื่อยล้าอย่างมากของร่างกายเนื้อของคุณ เพราะว่าความจริงก็คือร่างกายเนื้อของคุณมันมีข้อจำกัดอยู่มากมายมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว ที่ไม่อาจมีความสามารถที่จะอ่านข้อมูลทั้งหมดที่จำกัด ซึ่งตอนนี้จิตสำนึกของคุณสามารถอ่านได้แล้ว เพราะฉะนั้นสมองของคุณจึงกำลังทำงานล่วงเวลา เพราะว่ามันพยายามที่จะทำความเข้าใจกับข้อมูลทั้งหลายที่เข้ามาในจิตสำนึกของคุณผ่านทางระบบปฏิบัติการใหม่ของคุณ แต่อย่างไรก็ตาม เพราะว่าการมีข้อบกพร่องมาตั้งแต่กำเนิดของร่างกายเนื้อของคุณนี้เอง จึงทำให้ระบบระบบนี้ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อกับร่างกายที่คุณกำลังสวมใส่อยู่นี้ได้ ด้วยเหตุนี้มันจึงเป็นการที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่อยู่บนพื้นโลกอย่างคุณ ที่จะผ่อนคลายและอยู่ภายใต้การชี้นำทางของตัวตนที่สูงส่งกว่าของคุณ เพื่อให้ตัวตนที่สูงส่งกว่าของคุณสามารถที่จะพ่วงและลากยานพาหนะของคุณให้ไปต่อได้ ดังนั้นทั้งหมดที่คุณจะต้องทำก็คือใส่เกียร์ว่างให้กับยานพาหนะหรือรถของคุณ ต้องมั่นใจว่าได้ปลดเบรกเอาไว้หมดแล้วด้วย ความกลัวก็คือระบบเบรกของคุณ เพราะว่าถ้าคุณพยายามที่จะทำตามคำแนะนำของตัวตนที่สูงส่งกว่าของคุณอยู่ แต่ว่าจิตมนุษย์หรืออีโก้ของคุณกลับไปเหยียบเบรกเข้า เพราะว่ามันเกิดกลัวขึ้นมาแล้วก็การขัดขืนหรือต่อต้านอันนั้น มันก็จะทำให้เกิดความเหนื่อยล้าขึ้นอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตามเราก็ไม่ได้กำลังบอกว่าความเหนื่อยล้าทั้งหมดนั้นเกิดจากปัญหาอันนี้หรอกนะ เพราะว่ามันยังมีผู้ที่กำลังเลื่อนระดับขึ้นอยู่อีกมากมาย ที่สามารถควบคุมความกลัวของตัวเองได้แล้ว แต่ว่ายานพาหนะทางโลกของเขาก็ยังไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ไปได้เร็วเท่าที่ใจของเขาต้องการ จิตสำนึกของผู้ที่กำลังเลื่อนระดับขึ้นเหล่านี้ มีความกระหายที่จะรับแสงคอสมิกจากเบื้องบนเป็นอย่างมาก เขาอยากที่จะเร่งความเร็วขึ้น เพื่อจะได้เข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริงที่มีระดับคลื่นความถี่สูงกว่า และสูงกว่าเรื่อยๆอย่างมากด้วย แต่ว่าเขาก็ยังถูกตรึงเอาไว้ให้อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงทางกายภาพนี้อยู่ต่อไป ดังนั้นจิตใจของเขาที่ได้ยอมรับการชี้นำทางจากจิตสำนึกที่สูงส่งกว่าของตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนั้น จึงกำลังพายเรือที่กำลังผูกติดอยู่กับอู่จอดเรืออยู่ เพราะฉะนั้นความเหนื่อยล้าก็เลยเกิดขึ้นจากการขัดขืนอยู่ตลอดเวลาของร่างกายเนื้อของคุณ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะยอมรับการเร่งเร้าจากจิตสำนึกของคุณได้ แต่โชคยังดีที่ร่างกายเนื้อของคุณเองก็กำลังอยู่ในระหว่างกระบวนการแปรสภาพอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าความเป็นวัตถุธาตุทางกายภาพของมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ช้ากว่าจิตสำนึกของคุณ ที่สามารถยืดหยุ่นได้เท่านั้นเอง ปัญหานี้ก็จะยิ่งยากลำบากมากขึ้นสำหรับผู้ที่กำลังเลื่อนระดับขึ้นทั้งหลาย ที่กำลังสวมใส่ร่างกายเนื้อเวอร์ชั่นเก่าอยู่ แต่โชคก็ยังดีที่ว่าการที่อยู่บนโลกนี้มานานหลายปีแล้ว ได้ทำให้พวกเขาตื่นรู้ขึ้นมา มีภูมิปัญญามากพอที่จะไม่ไปตัดสินชี้ถูกผิดให้กับร่างกายเนื้อของตัวเอง ดังนั้นเขาจึงยินยอมให้มันได้พักผ่อนอย่างเพียงพอเท่าที่มันต้องการ บรรดาผู้ที่กำลังเลื่อนระดับขึ้นทั้งหลายที่ได้เข้ามาอยู่ในร่างกายเนื้อของตัวเองเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมานี้ ก็ยังมีปัญหาอุปสรรคอยู่อีกอย่างหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือเขาจำเป็นจะต้องเก็บรักษาความเป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเองเอาไว้เป็นความลับอยู่นานหลายต่อหลายปีทีเดียว ซึ่งผลสืบเนื่องมาจากการทนฝืน ไม่ได้แสดงความเป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเองออกมาเป็นระยะเวลายาวนานเช่นนี้ จึงก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นแก่ร่างกายเนื้อของเขา ซึ่งนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่บีบบังคับให้ยานพาหนะเวอร์ชั่นเก่าของเขาเคลื่อนที่ได้ช้าลงกว่าเดิมอีก แต่โชคยังดีที่ว่าประสบการณ์ที่ได้จากการอยู่บนโลกนี้มานานหลายสิบปีแล้ว ได้ทำให้เขามีความอดทนมากขึ้นด้วย ยิ่งไปกว่านั้นการชี้นำทางจากตัวตนที่สูงส่งกว่าของเขา ยังได้ช่วยให้เขาเข้าไปอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงที่มายาการของมิติที่3นี้มีผลกระทบต่อเขาน้อยมากๆด้วย ดังนั้นเขาจึงยังคงสามารถทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยง ซึ่งเป็นสถานะที่ได้มาด้วยความพยายามของเขาได้เป็นอย่างดีอยู่ นอกจากนี้ภูมิปัญญาของการเป็นพี่เลี้ยงนี้ ยังได้สอนให้เขามีความรักแบบไม่มีเงื่อนไขให้กับตัวเองอีกด้วย ดังนั้นเขาจึงสามารถรักผู้อื่นแบบไม่มีเงื่อนไขได้อย่างง่ายดายและอย่างหมดใจ อิสรภาพจากการไม่ตัดสินชี้ถูกผิดให้กับอายุของยานพาหนะของตัวของเขาเองนี้เอง จึงทำให้เขาสามารถดูแลและบำรุงรักษารถรุ่นโบราณของเขาเองได้อย่างเหมาะสม ส่วนอีกด้านหนึ่งตอนนี้กำลังมีสมาชิกครอบครัวชาวกาแล็กซี่ของเราที่กำลังพากันเข้าไปอยู่ในร่างกายเนื้อที่อ่อนเยาว์กว่าอยู่ ซึ่งเด็กทารก เด็กเล็ก และเด็กวัยรุ่นเหล่านี้ ก็จะมีสัญชาตญาณหยั่งรู้ที่ทำให้เขาสามารถเข้าถึงความสามารถแบบหลากมิติ และข้อมูลข่าวสารหลากมิติที่มีมาแต่กำเนิดของตัวเองได้ ผู้ที่กำลังเลื่อนระดับขึ้นวัยเยาว์เหล่านี้ มักจะไปเกิดกับพ่อแม่ที่ไม่สามารถที่จะเข้าใจพวกเขาได้ และไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรพวกเขาได้ซะมากกว่า แต่อย่างไรก็ตาม เพราะว่าสังคมของคุณกำลังค่อยๆตื่นรู้ขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆอยู่ จึงทำให้ สิ่งสนับสนุนสำหรับผู้ที่กำลังเลื่อนระดับขึ้นเหล่านี้ ค่อยๆมีมากขึ้นเรื่อยๆตามไปด้วย เด็กๆเหล่านี้ก็จะกลายไปเป็นผู้นำในโลกแห่งความเป็นจริงใบใหม่ของคุณต่อไป มีคำถามเพิ่มเติมอีกคำถามหนึ่ง เกี่ยวกับอาการเวียนศีรษะที่เราหลายคนเป็นกันอยู่ อาการเวียนศีรษะที่ว่านี้เป็นอาการหนึ่งของการเปลี่ยนรูปแบบใช่หรือไม่คะ คำตอบ ใช่แล้ว อาการเวียนศีรษะเป็นอีกอาการหนึ่งของการเปลี่ยนรูปแบบ แต่ว่ามันมีเหตุผลที่แตกต่างไปเล็กน้อย เพราะว่าอาการเวียนศีรษะที่คุณเป็นกันอยู่นี้ เกิดจากการที่คุณเริ่มที่จะสามารถมีประสบการณ์กับโลกแห่งความเป็นจริงมากกว่าหนึ่งโลกได้ในเวลาเดียวกัน อันที่จริงแล้ว กาลเวลาได้เปลี่ยนจากการเป็นสิ่งที่มีความเที่ยงแท้แน่นอน และเป็นโครงสร้างหลักให้กับชีวิตของคุณ ไปสู่การเป็นสิ่งที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแล้ว ซึ่งก็จะเป็นเหตุให้เกิดความสับสนมากขึ้นไปอีก คุณมีความรู้สึกสับสนเกี่ยวกับการผิดเพี้ยนของกาลเวลาอยู่ กำลังรู้สึกสับสนเกี่ยวกับกระแสความคิด อารมณ์ความรู้สึก ภาพ และหรือความทรงจำต่างๆจำนวนมากมาย ที่กำลังแวบเข้ามาและแวบออกไปจากจิตใจของคุณ คุณคนใดที่ได้สร้างความเชื่อมโยงอย่างเหนียวแน่นเอาไว้ระหว่างร่างกายเนื้อในปัจจุบันนี้ของตัวเองกับเทพผู้นำทาง หรือตัวตนหลากมิติที่มีระดับคลื่นความถี่สูงกว่าของตัวเองแล้ว ก็มักจะมีอาการสับสนน้อยกว่า แต่ว่าก็จะมีอาการเวียนศีรษะมากกว่า ในกรณีอาการเวียนศีรษะจะเกิดจากความจริงที่ว่าคุณกำลังรันระบบปฏิบัติการ2ระบบที่มีความขัดแย้งกันอยู่ในเวลาเดียวกัน ซึ่งระบบแรกก็คือระบบปฏิบัติการในมิติที่3ของคุณ ก็จะบอกกับคุณว่าคุณคือร่างกายเนื้อนี้เท่านั้น และบอกกับคุณว่ามันมีโลกแห่งความเป็นจริงเพียงโลกนี้โลกเดียวเท่านั้น และในความเป็นจริงแล้วระบบปฏิบัติการในมิติที่3ของคุณ ก็จะบอกกับคุณว่าถ้าคุณกำลังมีประสบการณ์อยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงโลกอื่นแล้วก็แสดงว่าคุณกำลังเกิดอาการประสาทหลอนแล้วล่ะ ระบบปฏิบัติการเก่านี้จะบอกกับคุณให้เพิกเฉยต่อสิ่งกระตุ้นเหล่านั้นเสียให้หมด เพราะว่ามันไม่ใช่ความจริง มีเพียงสิ่งที่คุณสามารถรับรู้และสัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง5ของร่างกายเนื้อนี้เท่านั้นที่เป็นของจริง นอกจากนี้แล้วล้วนเป็นจินตนาการของคุณเองทั้งสิ้น แต่ในขณะเดียวกันระบบปฏิบัติการหลากมิติของคุณก็จะบอกกับคุณว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสามารถรับรู้และสัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง5ของร่างกายเนื้อของคุณนี้ล้วนเป็นมายาการด้วยกันทั้งสิ้น มีเพียงจินตนาการของคุณเองเท่านั้นที่เป็นของจริง ซึ่งในขณะนั้นวงจรในสมองของร่างกายเนื้อของคุณจะถูกดาวน์โหลดข้อมูลที่ขัดแย้งกันลงมามากมายจนเกินพิกัดที่มันจะรับได้ แถมยังมีสัญญาณกระตุ้นเข้ามามากมายจนเกินกว่าที่มันจะสามารถประมวลผลได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย สมองของคุณซึ่งจะเหมือนกับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง ที่ถ้าคุณเปิดหน้าต่างโปรแกรมต่างๆเอาไว้มากมายจนเกินไป ก็จะทำให้ระบบทั้งระบบเกิดอาการแฮงก์ขึ้นมาเฉยๆ และเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณก็จะหยุดทำงานไปเฉยๆ ดังนั้นสมองของคุณจึงทำให้คุณรู้สึกเวียนศีรษะขึ้นมาได้ สมองของคุณจะสับสนว่าโลกภายนอกเป็นของจริง หรือว่าโลกภายในเป็นของจริงกันแน่ ความทรงจำหรือภาพนิมิตที่ผ่านเข้ามาทางตาของคุณเป็นของจริง หรือว่าภาพที่เห็นจะจะอยู่ตรงหน้านี้เป็นของจริงกันแน่ อะไรกันแน่ที่เป็นของจริง อะไรล่ะที่คุณสามารถที่จะยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ได้ คำถามเหล่านี้จะทำให้สมองที่อยู่ในมิติที่3ของคุณเกิดความสับสนมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นสมองที่โอเวอร์โหลดข้อมูลของคุณจึงพยายามจะแยกแยะและพยายามจะจัดเรียงลำดับไฟล์ของความรู้สึกแบบหลากมิติทั้งหลายที่ไม่อาจแยกแยะและจัดเรียงลำดับได้อย่างสุดความสามารถของมัน ดังนั้นจิตใจของคุณจึงเริ่มปั่นป่วน และเริ่มรู้สึกเวียนหัวขึ้นมา ซึ่งวิธีการแก้ปัญหานี้ก็คือการดาวน์โหลดเอา และการผนวกรวมเข้ากับระบบปฏิบัติการหลากมิติของคุณให้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ว่าการที่จะทำเช่นนั้นได้ คุณก็จะต้องอัปเกรดชีวคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นของคุณเสียก่อน โดยการทำให้ส่วนที่เป็น 97% ของ DNA แห่งการเลื่อนระดับขึ้นของคุณออนไลน์ให้ได้อย่างเต็มสมรรถภาพเสียก่อน ซึ่งก็มีคุณหลายคนแล้วที่สามารถทำการอัปเกรดได้สำเร็จแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อใดที่ DNA แห่งการเลื่อนระดับขึ้นนี้ สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของมันแล้ว คุณก็จะมีปัญหาที่ใหญ่กว่าตามมาอีก ซึ่งก็คือการเชื่อมต่อส่วนที่เป็น 97% ของ DNA แห่งการเลื่อนระดับขึ้นของคุณ ให้เข้ากับส่วนที่เป็น 3% ของ DNA ของร่างกายเนื้อของคุณ ซึ่งกระบวนการนี้ก็จะทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะมากขึ้นกว่าเดิมอีก เพราะว่าคุณจะต้องเชื่อมต่อระบบปฏิบัติการที่ตรงกันข้ามกันโดยสิ้นเชิงเข้าด้วยกันให้ได้ เพราะว่าสมองมนุษย์ของคุณจะบอกว่า สิ่งมีชีวิตทั้งหมดอยู่ภายนอกร่างกายเนื้อของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างแยกขาดจากกันและกันอย่างสิ้นเชิง จินตนาการของคุณไม่ใช่เรื่องจริง คุณจะต้องทำงานอย่างหนักและยาวนานเพื่อให้ได้อะไรสักอย่างมา ถ้าอย่างคุณไม่ดีกว่าคนอื่น ก็แย่กว่าคนอื่น โลกของคุณเป็นไปตามกฎของกาลเวลา คุณไม่สามารถเดินทางได้เร็วกว่าแสง แล้วก็มีความคิดเห็นอื่นๆอีกมากมายจากสมองของคุณ แต่ในทางกลับกัน ระบบปฏิบัติการหลากมิติของคุณจะบอกกับคุณว่า สิ่งมีชีวิตที่อยู่ทุกแห่งทุกหน และมีอยู่อย่างมากมายเหลือคณานับ คุณทุกคนล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน จงปล่อยให้สิ่งที่คุณปรารถนาที่จะสร้างเกิดขึ้นมาเอง จินตนาการของคุณคือความคิดจากมิติที่ 5 คุณทุกๆคนล้วนมีความเสมอภาคกัน ในฐานะที่เป็นสิ่งมีชีวิตหลากมิติเหมือนๆกัน ช่องว่างและกาลเวลาคือมายาการอย่างหนึ่งของโลกแห่งวัตถุธาตุทางกายภาพนี้เท่านั้น แล้วก็มีความคิดอื่นๆอีกมากมาย เพราะความพยายามที่จะบรรจุข้อมูลและหลักการเวอร์ชั่นของโลกแห่งความเป็นจริง ที่ตรงกันข้ามกันโดยสิ้นเชิงเหล่านี้เข้าไว้ด้วยกัน จึงทำให้คุณสูญเสียการจดจ่ออยู่กับโลกภายนอกของคุณไป คุณจดจำสมัยที่คุณเป็นเด็กได้ไหม ที่คุณมักจะหมุนรอบๆตัวเองไปเรื่อยๆจนกว่าจะรู้สึกเวียนหัวแล้วล้มลงน่ะ ที่คุณรู้สึกเวียนหัวก็เพราะว่าจุดยึดเหนี่ยวภายนอกของคุณหายไป คุณเลยเป็นเหมือนนักเต้นรำที่หมุนตัวโดยไม่รักษาจุดของตัวเองไว้ จากนั้นก็เหมือนกับการที่รถยนต์วิ่งไปแบบกึกกึกกักกักแล้วในที่สุดก็หยุดวิ่ง สมองชีวภาพของคุณก็จะหมุนและชัตดาวน์ลงเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะรับมือกับปัญหานี้ ร่างกายเนื้อของคุณจึงป่วย เพื่อทำให้มีเหตุผลที่ดีสำหรับการเวียนศีรษะ แล้วคุณก็จะขึ้นไปนอนบนเตียงแล้วก็หลับไป ซึ่งเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีมาก ในขณะที่คุณกำลังติดตั้งระบบปฏิบัติการใหม่ให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณเองอยู่นั้น คุณไม่สามารถที่จะเปิดโปรแกรมใดๆได้ ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นได้ด้วย คุณจำเป็นจะต้องรอให้การดาวน์โหลดระบบปฏิบัติการใหม่นั้นเสร็จสิ้นลงเสียก่อน จากนั้นคุณก็จะรีสตาร์ทเครื่องคอมพิวเตอร์ขึ้นมาใหม่ มันก็จะดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย แต่ว่าอันที่จริงแล้ว มันมีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นมากมาย ที่คุณไม่อาจรับรู้ได้ จนกว่าคุณจะลองใช้คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นดูก่อน สมองของคุณก็คือชีวคอมพิวเตอร์อย่างหนึ่ง ซึ่งทำงานในลักษณะที่คล้ายๆกันนี้เอง คุณหลายคนกำลังพยายามที่จะดาวน์โหลดระบบปฏิบัติการแบบควอนตัมระบบใหม่เข้ามาใช้ในคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าของตัวเองอยู่ ซึ่งการดาวน์โหลดที่ว่านี้ คุณจำเป็นจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากตัวตนที่สูงส่งกว่าของคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าตัวตนที่สูงส่งกว่าของคุณ ก็คือหนังสือคู่มือสำหรับคุณ เขาช่วยให้คุณเข้าใจถึงตัวตนเวอร์ชั่นใหม่ของคุณเองได้ เช่นเดียวกับที่เราช่วยคุณนั่นแหละ ก็จบแล้วนะคะสำหรับข้อความนี้ ขอขอบคุณเจ้าของเพจและผู้แปลข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ